ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีใครคนหนึ่งที่ประวัติศาสตร์จารึกชื่อไว้ว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำยุคทองที่รุ่งเรืองสุดๆ มาสู่แผ่นดิน แต่ในขณะเดียวกันประวัติศาสตร์หน้าเดียวกันนั้น ก็บันทึกไว้ว่า เขาคือฆาตกรที่ฆ่าพี่น้องฆ่าหลานแท้ๆของตัวเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์นี่แหละครับ คือเรื่องราวของถังไท่จง จักรพรรดิผู้เต็มไปด้วยความย้อนแย้งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ คือมันเป็นสองภาพที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วจริง ๆ ของคนคนเดียวเลยครับ ด้านหนึ่งคือฆาตกรเลือดเย็น ที่ยิงธนูใส่พี่ชายตัวเอง สั่งประหารหลานๆ แล้วก็ยึดอำนาจมาแบบนองเลือด แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยกลับเป็นมหาราชผู้ทรงธรรม ที่สร้างยุคสมัยที่สงบสุขร่มเย็น จนชาติอื่นๆ ต้องยอมรับนับถือ คำถามก็คือ เอ แล้วคนคนเดียวกันเนี่ยจะเป็นทั้งนักฆ่าที่เหี้ยมโหด แล้วก็เป็นกษัตริย์ที่คนทั้งโลกยกย่องไปพร้อม ๆ กันได้ยังไง เรามาลองสำรวจชีวิตของชายคนนี้เพื่อหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย ราคาของอำนาจ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่เขาต้องจ่ายเพื่อให้ได้มันมา คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากในครอบครัวนี่แหละครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบราชวงศ์ถังเป็นเหมือนบริษัทใหญ่ๆสักแห่งนะ ผู้เป็นพ่อหรือจักรพรรดิถังเกาจู่ ก็เหมือนเป็นประธานบริษัทที่คอยดูภาพรวมอยู่ห่างๆ พี่ชายคนโตหลี่เจี้ยนเฉิง ซึ่งเป็นรัชทายาทก็เหมือนคนที่คอยบริหารงานในออฟฟิศอยู่ที่เมืองหลวง ส่วนหลี่ซื่อหมินหรือถังไท่จงในอนาคตเนี่ย โอ้โห คนนี้คือ ซี อี โอ ที่ออกไปลุยงานภาคสนามเองเลย รบที่ไหน ชนะที่นั่น จนลูกน้องในกองทัพเนี่ยรักกันหมดใจ ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้แหละครับ เพราะชื่อเสียงกับอำนาจของเขาเนี่ยมันดันไปคุกคามตำแหน่งของพี่ชายตัวเองเข้า แต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ตัวพ่อเองนี่แหละครับ ที่ดันไปมอบตำแหน่งพิเศษให้หลี่ซื่อหมินทำให้เขามีกองทัพ มีทีมบริหารเป็นของตัวเองเลย ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการแบ่งอำนาจของอาณาจักรออกเป็นสองส่วนชัดๆเลย ส่วนหนึ่งเป็นของรัชทายาทตามธรรมเนียม กับอีกส่วนเป็นของแม่ทัพใหญ่ตามผลงานจริง แล้ววันที่ทุกอย่างมันต้องระเบิดก็มาถึงครับ เช้าวันที่ สอง กรกฎาคมปี หกสองหก ที่ประตูเสวียนอู่ หลี่ซื่อหมิงกับทหารคนสนิทไปดักซุ่มรอพี่น้องตัวเอง พอพี่ชายทั้งสองคนมาถึงแล้วเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ก็พยายามจะหนี แต่ไม่ทันแล้วครับ หลี่ซื่อหมินง้างธนูยิงพี่ชายคนโตเข้าที่คอ จบชีวิตทันทีในดอกเดียว ส่วนน้องชายอีกคนก็โดนทหารของเขาสังหารตามไป การรัฐประหารในวันนั้นสำเร็จลงด้วยเลือดของคนในครอบครัว แต่มันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ให้มีใครกลับมาล้างแค้นได้อีกในอนาคต หลี่ซื่อหมินสั่งประหารชีวิตหลานชายของตัวเองอีก ห้า คน ซึ่งก็คือลูกชายของพี่ชายที่เขาเพิ่งฆ่าไปนั่นเอง เป็นการถอนรากถอนโคนอย่างแท้จริง เอาละครับ หลังจากได้บัลลังก์ที่เปื้อนเลือดมาแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อในบทที่ สอง การปกครองด้วยความรู้สึกผิด คือโจทย์ใหญ่ของจักรพรรดิองค์ใหม่ก็คือ จะล้างภาพจำที่โหดเหี้ยมของตัวเองยังไง แล้วจะพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็นได้ยังไง สามร้อยเก้าสิบ ตัวเลขนี้คืออะไรกันนะ อืม มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อมากครับ เป็นหนึ่งในตำนานที่น่าทึ่งที่สุดในยุคของเขาเลย คือถังไท่จงเนี่ยเขาเล่นใหญ่มากครับ เขาเดิมพันด้วยความไว้ใจล้วนๆเลย เขาปล่อยนักโทษประหาร สามร้อยเก้าสิบ คนกลับบ้านไปหาครอบครัวเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม โดยไม่มีทหารคุมเลยนะครับ มีแค่คำสัญญาใจกันว่า ครบกำหนดแล้วต้องกลับมารับโทษประหารนะ แล้วเชื่อไหมครับว่า ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริง ๆ พอครบหนึ่งปี นักโทษทั้ง สามร้อยเก้าสิบ คนเดินทางกลับมารายงานตัวครบทุกคน ไม่มีใครหนีเลยแม้แต่คนเดียว พอเห็นแบบนี้ถังไท่จงก็ประทับใจมากในความซื่อสัตย์ของพวกเขา เลยสั่งอภัยโทษให้ทั้งหมดเลยอะครับ เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่พลิกภาพลักษณ์ของเขาจากฆาตกรไปสู่กษัตริย์ผู้ทรงธรรมในสายตาประชาชน คือถังไท่จงเนี่ยเขารู้ตัวดีนะครับว่า โดยนิสัยแล้วเขาเป็นคนใจร้อนดุดัน เขารู้ว่าถ้าปล่อยไปตามใจตัวเองนี่แย่แน่ อาจจะกลายเป็นทรราชได้ง่าย ๆ เลย สิ่งที่เขาต้องการจึงไม่ใช่คนที่คอยเอาอกเอาใจ แต่เป็นคนที่กล้าวิจารณ์เขาตรงๆต่างหาก และคนที่เขายอมรับฟังที่สุดคือใครรู้ไหมครับ เว่ยเจิง ซึ่งมันพีคมาก เพราะเว่ยเจิงคนนี้เนี่ยก่อนหน้ารัฐประหาร เขาคือกุนซือมือขวาของพี่ชายที่ถังไท่จงเพิ่งฆ่าไป แถมยังเป็นคนที่เคยยุให้พี่ชายรีบฆ่าหลี่ซื่อหมินทิ้งด้วยซ้ำแต่ดูสิ่งที่ถังไท่จงทำสิครับ เขาไม่ฆ่า แต่กลับดึงศัตรูเก่ามาเป็นที่ปรึกษา แล้วเว่ยเจิงก็กลายเป็นคนที่กล้าค้านการตัดสินใจของฮ่องเต้มากที่สุดเลยครับ ว่ากันว่าค้านไปกว่า สองร้อย ครั้งเลยทีเดียว คำพูดของถังไท่จงเองในวันที่เว่ยเจิงเสียชีวิตเนี่ย สรุปความสัมพันธ์ของสองคนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าข้าใช้เว่ยเจิงเป็นเหมือนกระจก เพื่อส่องดูความผิดพลาดของตัวเอง วันนี้เขาจากไปข้าก็เหมือนทำกระจกบานสำคัญที่สุดแตกไปแล้ว อืม ชัดเจนเลยนะคะว่าเว่ยเจิงสำคัญกับเขามากแค่ไหน เอาละครับ พอเรื่องในบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคราวของการต่างประเทศบ้าง บทที่ สาม ข่านแห่งสวรรค์ ถังไท่จงพร้อมแล้วที่จะขยายอิทธิพลของจีนออกไป เมืองฉางอันในยุคของเขานี่ ต้องบอกว่ามันคือมหานครของโลกอย่างแท้จริงเลยนะครับ นึกภาพนิวยอร์กในศตวรรษที่ เจ็ด ดูสิครับ นั่นแหละครับฉางอัน เป็นเมืองแรกของโลกที่ประชากรทะลุ หนึ่ง ล้านคน มีทั้งชาวเติร์ก เปอร์เซีย อินเดีย อาศัยอยู่เต็มไปหมด แถมยังเปิดกว้างรับทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลาม หรือโซโรอัสเตอร์ทำให้เส้นทางสายไหม กลายเป็นเขตการค้าเสรีที่ปลอดภัยสุดๆ ใครมีพาสปอร์ตของราชวงศ์ถังนี่คืออุ่นใจได้เลย แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือตำแหน่งเทียนเคอหานนี่แหละครับ หรือที่แปลว่า ข่านแห่งสวรรค์ ที่พวกชนเผ่าทางเหนือมอบให้เขาด้วยความเต็มใจ ซึ่งมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่ฮ่องเต้ของจีนนะครับ แต่มันคือการยอมรับว่าเขาคือผู้นำของทุกคน ไม่ใช่ในฐานะผู้พิชิต แต่ในฐานะผู้ที่สร้างเอกภาพให้เกิดขึ้น แต่แล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายครับ และเป็นบทที่น่าเศร้าที่สุด วงจรที่ไม่อาจทำลาย เหมือนกับว่ากรรมที่เขาเคยก่อไว้ มันได้ย้อนกลับมาหาครอบครัวของเขาเอง ในวันที่ถังไท่จงแก่ตัวลง ร่างกายอ่อนแอ สิ่งที่เขาต้องเห็นมันเจ็บปวดมากครับ เขากลับต้องมาเห็นภาพลูกชายของตัวเองกำลังวางแผนห้ำหั่นกันเอง ไม่ต่างอะไรกับที่เขาเคยทำกับพี่น้องตัวเองเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนการดูหนังม้วนเดิมเลยครับ น่ากลัวมาก แพทเทิร์นเดียวกันเป๊ะ ลูกคนรองที่เก่งกาจและทะเยอทะยาน กับองค์รัชทายาทที่เริ่มหวาดระแวงจนคิดก่อกบฏ มันคือโศกนาฏกรรมรูปแบบเดียวกับที่เขาเคยผ่านมากับตัว ไม่มีผิดเพี้ยน ทีนี้เพื่อจะหยุดวงจรอุปบาทนี้ให้ได้ ถังไท่จงต้องเลือกทางที่มันบีบหัวใจที่สุดครับ เขายอม ยอมข้ามลูกชายคนที่เก่งที่สุด ทะเยอทะยานที่สุดไป เพราะเขากลัวว่าถ้าเลือกคนนี้ ประวัติศาสตร์นองเลือดมันจะซ้ำรอยอีกครั้ง แล้วสิ่งที่เขาทำในช่วงสุดท้ายของชีวิตก็คือ เขาเลือกหลี่จื้อ ลูกชายที่จิตใจดีและอ่อนโยนที่สุด ขึ้นเป็นรัชทายาทแทน ส่วนลูกคนอื่น ๆ ที่ก่อเรื่อง เขาก็แค่เนรเทศไป แต่ไม่ยอมสั่งประหารเหมือนที่เคยทำกับหลานๆ และคำสั่งเสียสุดท้ายเรื่องสุสานของตัวเองก็คือ ไม่ต้องเอาสมบัติอะไรมาใส่ แต่ให้สร้างรูปปั้นของกษัตริย์ต่างชาติ สิบสี่ พระองค์ ที่เคยให้เกียรติเขา ตั้งไว้ที่หน้าสุสานก็พอ สุดท้ายแล้วถังไทจงก็จากโลกนี้ไปในฐานะข่านแห่งสวรรค์ ที่คนทั้งโลกยกย่องสรรเสริญ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นแค่พ่อคนหนึ่งที่ล้มเหลว ที่สามารถรวมคนทั้งโลกให้เป็นหนึ่งได้ แต่กลับไม่สามารถสร้างสันติสุขในครอบครัวของตัวเองได้ เรื่องราวทั้งหมดของเขา มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อนะครับว่า ยุคทองที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับสร้างขึ้นมาบนรากฐานที่เปื้อนเลือด แบบนี้มันจะยั่งยืนได้จริง ๆ หรอ นี่คือมรดกที่ซับซ้อนที่ถังไท่จงได้ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆ ได้ขบคิดกันต่อไปครับ